การมูทำให้เป้าเราชัดเจนมากขึ้นไหมฮะ
การมู คือจริงๆก็ถ้าทุกคนรู้อะว่าวุ้นนับถือองค์พระแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะคิดว่าเฮ้ยเราทำแบบสายนี้หรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยมาวุ้นนับถือตั้งแต่ก่อนที่วุ้นจะทำธุรกิจก่อนที่วุ้นจะเป็นดาราก่อนที่วุ้นจะทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวุ้นว่าเขาน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงและสบายใจมากกว่าแล้วก็เป็นเหมือนแบบอีกเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในการทำอะไรต่างๆได้
เพราะหลายคนก็มองว่าวุ้นก็คือ
คือตอนนี้นักข่าวคือจะไปกับเราทั้งทีมแล้วนะคะ
เพราะหลายคนก็มองว่าวุ้นคือมูสี่ภาคเลยเหนืออีสานแล้วก็ใต้
เอ้ยวุ้นไม่เคยไปที่อื่น <laughs> คือจริงๆเนี่ยวุ้นจะบอกว่าการไหว้พระของวุ้นเนี่ยหลักๆอ่ะก็คือมีไหว้พระพิฆเนศเทพต่างๆพระแม่ลักษมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าใครสบายใจยังไงก็เอาแบบนั้นเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีแรงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววุ้นก็รู้สึกว่าวุ้นมีความเชื่อตรงนี้
พี่วุ้นแต่การสร้างพระแม่นี่คือสร้างถวายเฉยๆไม่ได้แก้บนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เลยค่ะคือจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงพระแม่ลักษมีที่วุ้นสร้างไปที่วัดไผ่เงินเนี่ย คือวุ้นสร้างไปประมาณปีที่แล้วใช่ไหมแล้วก็จริงๆอ่ะวุ้นควรจะสร้างมา10 ปีแล้วแต่ว่าด้วยวุ้นอาจจะยังไม่มีบุญไม่มีอะไรพอที่จะสร้างเพราะว่าการสร้างพระหรือว่าสร้างเทพอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาบอกว่ามันต้องมีการร่วมบุญของคนที่แบบว่าสามารถทำได้ในเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วุ้นคิดว่าช่วงนั้นเนี่ยวุ้นทั้งแบบ สวดมนต์เยอะตักบาตรแล้วก็แบบอาจจะแบบทำแต่งานไม่ค่อยคิดอะไรไม่ดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดแต่เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำสมาธิมันก็เลยอาจจะถึงเวลาที่เราได้สร้างท่านจริงๆแล้วพอได้สร้างออกมาแบบถูกใจมากคือแบบทุกอย่างสวยงามออกมาแบบที่เราต้องการแล้วก็อยู่ใกล้บ้านเราประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ถึงเรื่องความรักอะไรก็ลงตัว
คนข้าง support ดีค่ะ support ดีความรักก็ลง คิดว่านะคิดว่าลงตัวเกือบ
ไม่ไงเขาถามเลยเราไปงานแต่งบ่อยมากเลยนะพวกเราอ่ะอันนี้ถามจริงๆไปบ่อยมากเลยนะ
คำถามนี้อีกแล้ว
แต่ไปทุกโรงแรมไปทุกคืน
จริงๆเพื่อนก็จะแต่งกันอะไรกันเยอะแยะมากมายเนาะ บางทีเราก็แบบรู้สึกว่าแต่งอีกแล้วเหรอ ก็ดีค่ะมีแบบเป็นงานดีๆเป็นงานที่ทุกคนมีความสุขก็ดี
มันวนมาถึงตัวเราไหม
<laughs> วนมาถึงตัวเราไหมเหรอคะจริงๆจริงๆถามว่าวันหนึ่งก็ไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันนั้นแต่ว่าณวันนี้ก็คือถือว่าไปในทางที่ดีแล้วเราก็รู้สึกว่า support ซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่กันแบบไม่ทะเลาะกันไม่มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ก็คือแถลงอีกทีนึงแน่นอน
จริงๆพี่นิกมีเกริ่นไหมครับพี่วุ้นว่าแบบอยากจัดอะไรลักษณะไหนอะไรเงี้ย
moment เท่าที่ไปเจอมาเยอะๆ
เออจาก
อะไรนะอยากจะจัดยังไง
ไปเจอมาหลายๆงานเขามี moment มาอยาก
มีพูดถึงไหมว่าเอ้ยยังไง
คือ พี่นิกเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนแบบพูดน้อยเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขา ก็คือมีเวลาจะคุยเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพูดบ้างแต่ว่า เขาก็เดี๋ยวพูดทีเดียวอะไรอย่างงี้ดีกว่าเขาก็ไม่กล้าจะมาแบบเฮ้ยเดี๋ยวให้ความหวังแล้วก็ไม่เอาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> เราก็เป็นผู้หญิงเราก็ต้องแบบ เบาๆหน่อย
เขาดูชินหรือยังคะกับการแบบทุกคนจับจ้องเวลาลงรูปหรืออะไรแบบซีนหวานๆอะไรอย่างงี้
เมื่อกี้อยู่แถวนี้ก็ยังแบบ วุ้นอ่ะไม่ชินมากกว่าในการที่ให้เขามาอย่างนี้เพราะว่าเหมือนเขาไม่ใช่คนในวงการใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะเก๊กหน้าไม่ถูกเลยแล้วก็แบบ ยูเดี๋ยวไม่หล่อไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปหลบก่อน
อ๋อเป็น feel นั้น
<laughs> คือเขาจะเป็น feel แบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบกล้องเยอะมากแต่ว่าจริงๆเขาก็เริ่มชินขึ้นจากแรกๆแล้วแหละ
แต่วันนั้นที่พี่บูลงคลิปก็เหมือนได้เห็นเขาแบบเยอะๆเหมือนกันจากที่แบบไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น moment อื่นๆบ้าง
จริงๆลงเยอะลงเยอะอยู่แล้วก็เราก็รู้สึกว่าคบกันมา3 ปีก็อยากทำอะไร sweet ให้เขาบ้างแล้วเขาก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาหล่อขึ้นนะ
เจอยัง
เจอแล้วเมื่อกี้ถือถุงดำอะถือถุงดำเดินอยู่อะ
ดำ
ผู้ชาย
ดำ
ถือสูตรให้วุ้นเอง ถือสูตร
ก็ใช้เซวา
ใช่
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ